พอจนๆอย่างนี้เลยครับทำไมเสื้อผ้ามันขาด
แน่นอนครับ
ทำไมมันเสื้อผ้ามันขาดดุงลิ่งไงฮะ ไปสตาร์ท
พี่ เข้าใจอารมณ์คนไปคนเป็นลบไหมฮะ
<laughs>
สวัสดีพี่
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ <laughs> ตั้งมาเถอะ
<laughs> เนี่ยผมไปเก็บเขามาจากข้างถนนนะครับนะเขาเป็นโสมๆนะไปเจอ
นี่คือ support ขั้นเทพเลยรู้ป่ะเนี่ย โหท่าสวยมากเนี่ย
ไปเจอเขาข้างถนนนะครับนะเขาก็จนๆโง่ๆฟูๆครับทำไมต้องสีเหลืองด้วยครับ
อยากจะ
เพื่อนขี้
เจ้า สถุนดี มันขี้ครับจริงโอเค
กูยังไม่รู้เลยไอ้บานาน่ามัน เพื่ออะไรครับเพื่อใครครับ
ลาก
เยี่ยม เราเราเราจะไม่ให้ตัวเอา อะไรวะ อ๋อสอนเล่นเอ้าทำไมผม เอ้ยเอ้ยอีอีอะไรวะน่ะ
เอาคือสถุนไงพี่พี่ไม่เข้าใจ skill สถุนเหรอ
อีพลังแห่งความสกปรก เอามาอยู่ใกล้ทำไมวะน่ะ อีแอะพลังแห่งความสกปรก เฮ้ยมัน damage เยอะนะเว้ย พลังแห่งความสกปรกครับเราจะมาอยู่ใกล้ มาได้แล้วครับ
นายนายเราเข้าไปไม่ได้
พลังแห่งความสกปรกครับมันไม่สามารถเข้ามาได้แล้วครับ ถอยออกถอยออกไปถอยออกไป เราไปเอ้า มายิงหินแข่งกัน เออดีมากโลก
อ๋อ
คุณ
ทำไมนายวิ่งช้าอย่างเงี้ย
ทำอะไรให้ดู <laughs> คนมีไฟคนมีไฟ คนมีไฟอะครับเอ๊ะ อะไรวะน่ะ
เออโอ้ยชิต นายหลบเราไปหลบไปหลบไป
โอ้ยอย่ามาช็อตอย่ามาช็อตกันนะ เยี่ยมลูกเอ้ย แล้วทำไมต้องหิว อีเปียกน้ำ
ชิตชิตชิต
<laughs>
ปลดล็อก achievement
นี่แน่
ตายห่า
นี่แน่
achievement ใหม่ achievement ตายห่า
โอ้ยโอ้ย กด F กด
ฟ้า
กด F
เอาไฟเผาสิลูกเอ้ย
เอาเอาเอาไฟเผา
ไฟเผาตัวเองสิลูก
ไฟเผาแล้วไฟเผาแล้ว
เอาตัวเราเองสิลูกเอ้ย
เอาไฟเผาไฟเผา แล้วหายไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นอ่ะ
เอาเดี๋ยวนะ กด A แล้วกดอะไรอีกอะ แล้วกด เอา ต้องมาอยู่ระหว่างกลางใช่ไหมเนี่ย
อยากรู้นายก็ตายเป็นเพื่อนเราสิแล้วเราจะเกิดพร้อมนายอ่ะ
<laughs>
นายรู้ไหมว่าเรามันเกิดช้าเกมเนี่ยเกิดโคตรช้า
เอาเหรอ
ยิ่งยิ่งตายง่ายๆอยู่ อ่านายไปเรื่อยแล้วเราก็เกิดเองอ่ะ
ทำไมมันรู้สึกเหงามันเปล่าเปลี่ยวอย่างเงี้ย <laughs> มันรู้สึกเหงาเหงาแปลกๆ กูจะปล่อยลำแสงพิฆาต
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดี เอ๊ะไปไหนมา
เอาดิชัดเจน
เอ้า
เอา fuck
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อน
เอา เชิด เอาตายเลยอี <laughs> no
เพิ่งเกิดนะเว้ย
fuck โอเค
อะไรวะ
อ๋อผมรู้แล้ววิธีการฮิวเพื่อนรู้แล้วลืมลืมเพิ่งนึกได้ วิธีการชุบชีวิตเพื่อนนะครับ
ยังไงอะ เฮ้ยหนาวไม่เอา
อ๋อเหรอ
หนาวหนาวช้าเลยช้าเลยครับ นะแข็งเลยเออความรู้สึกนะแข็งเลยนะ
อ่ะ
โอ้ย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 
นายต้องใช้ skill วิ่งเร็วนะนายรู้ป่ะ
ก็ถ้ามันวิ่งมัน กูจะปล่อยลำแสงไปก่อน
หลบหลบเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูหนึ่งสองสามอาจารย์
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งเร็วไม่พอแหละ
โอเค
วิ่งไม่เร็วอะครับ ยังไม่ได้บอกเขาเลยคุณเป็นใครครับ
ผมเป็นเกาหลีครับผมชื่อชิมด็อกขุน
จริง
ชิมด็อกขุน
ทำไม คุณรู้จักเขาเหรอครับ แล้วคุณไปทำร้ายเขาทำไม
มึงต้องเจอคอมโบโหด อ่าจากนั้นก็ อ่าอาจจะ
อะไรทำอะไร ไม่ทราบว่าทำอะไรครับ
บวกไฟหินบวกไฟบวกไฟพ่นทีหนึ่งนี่โอกาสตายมันสูง
เออนั่นแหละอย่างนั้นเลย
อืมเอออาจจะ
เอา ยัดไฟในตัวเองสิลูก เอออู้อ้าอู้
พ่อไม่ต้องกลัวผมลบเสียงเกมนี้ทิ้งหมดแล้ว
ชาร์จรอชาร์จรอ อะไรครับบอสตัวแรกครับ ตัวอะไรวะนะ
เอ้ยสวัสดี
เอ้ามาแล้วลูกเอ้ย
เอ้ยฟัดรถจ้า
ฟันแล้วนะ
ฟาด
ว้าว
ฟาด จ้า
อ้าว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  กูจะปล่อยลำแสงพิฆาต
อ้าวชิต
อ้าว กูจะปล่อยลำแสงพิฆาต
ชิต
โอ้โหรุนแรงอ่ะ ดูทำอะไรให้ดู
วิ่งก่อนละเดี๋ยวยิง
โอ้โห เราต้องไม่ให้กัปตันตายครับ แก้พิจาร
ฐาน
เราต้องไม่ให้กับกัปตันตายครับ แล้วกัปตันคือแบบมันยึดไป อ่ะปล่อยมันไปโอ้ยไม่ กัปตันตายไหมน่ะกัปตันเกือบตาย ตายแล้ว กัปตันตายแล้วนอนแผ่สามสลึงอยู่แล้วเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
ข้าคือนรกไปกัน
คุณจะปล่อยลำแสงพี่ก็เอา เอา
เฉียด sorry มึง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 โอ๊ยเจ็ดอ้าว
ไปไหนวะนะ จะเดินไปไหนวะน่ะ
มันมันตบผมมันกำลังชาร์จอยู่มันบินเลย
No
ไอเนี่ยวางกับระเบิดยังไงเนาะพี่คิววันที่
มานี่
วางกับระเบิดยังไงเนาะ
กดตัว E แล้วกดกดธาตุอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยยะเออ
น้องแมปโอ้ชิต
ไป ตายเลย อะไรไงครับคุณผู้ชมครับ อ้าวมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวมนชุบชีวิตมนรีซีฟอ๋อ กดกด ดับเบิลยู เอ พี่
ดับเบิลยู เอ เหรอ
อ่า ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยูเอ
อ๋อ
แล้ว
เอาละครับเรามาต่อกันตรงนี้ครับ บอสงู บอสอะไรวะบอสหนอนนะครับ
วัดหนอนเอาละตะกิ้วเลยนะอาจารย์เอ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
มายิงยิง
ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
เน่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 
ชกชกโอ้มันไม่ชก
มาดิลูกเอ้ย
ชกกระปกอะครับ
มามาดิอ่ะโดนก็ตายอ่ะจริง
ดูดู โอ้ยครึ่งหลอด
บอกแล้ว บาก บาก
โอ้ยโอ้ โอ้ ไม่ไม่ โอ้ยฮาสู
อ่า
อื มโอ้ย
โอ้ตัวรอดก่อนตอนนี้ ตายบอสตายตาย
ตอนนี้ทำได้แค่เพียงแง่ โอ้ยโอละเฮโอละเฮโอละเฮกันโอละเฮกันโอ้ ไปละไปละไปละ
บอสมึงก็อยู่ให้ถูกที่ถูกทางสิ
มันโอ้โหมัน ยิงมาทำไม ง่วงขอหลับแป๊บ
โอ้ยโอ้ย
สร้างความเดือดร้อนอะไอไอ
เริ่มโดน
skill เนี้ย โอ้ เฮ้ยระวังระวังอย่า อยู่ชีวิตก่อนจะชีวิต เอเจนต์สี่เจ็ดตายเลยครับ
โอ้โอ้บอสอุ้ยบอสตายบอส เออ ฝาก
บอสก็ตายคนก็ตายตายกันให้หมด
ไอไอไอเอาไอ เดี๋ยว งงไงนะ
โอ้ชิโร่
มา มา
บ๊อบให้ตัวเองแล้วตอนนี้ไม่คิดชีวิต
มา ออกมาบอสมึงออกมา ออกมา ออกมาบอสออกมา
โอ้ ยออกมาเต็มหัวเลย อย่ายิงใส่มันอือหือ
มันจะโดนก็เต็มหัวหลอกนะ อืม
เต็มเลยตอนนี้เต็มหัวเลยไอ้อุกกาบาตไง เออบอสโดนไปทีก็ครึ่งหลอดอ่ะ อ้าว มาไม่รู้ อือจบครับโอ้ย
ตายบ๊ายบาย
นอนท่าสะพานโค้ง
อ้าวอ้าวบอสตายเหรอ
ดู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 มันดูมัน
<laughs> อะไรอ่ะ โอเค เราต่อ เดี๋ยวค่อยต่อไปกินข้าวแล้วหิว
อืม